นี้นะคะจะมารวบรวมเนื้อหาทั้งหมดนะคะที่ เป็นการอัปเดตที่สุดนะคะของพรบพวกการศึกษาอยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจจดตั้งใจฟังเพราะว่านี่คือเนื้อหาที่กลั่นแล้วก็กลั่นกรองเอาแบบเน้นๆเอาเน้นๆมาให้พวกเราเลยนะคะอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเจ้าตัว ลำดับชั้นของกฎหมายการศึกษาคือต้องบอกงี้ว่ากฎหมายการศึกษาเนี่ยมันจะมีลำดับขั้นของมันอยู่นะคะซึ่งลำดับขั้นเนี่ยให้น้องจดไว้แบบนี้นะคะคือรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ฉบับที่ สิบหก มาตรา แปดสิบเอ็ด ท่องไว้นิดนึงคะ ท่องไว้นิดนึงนะคะรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เป็นรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ซึ่งเขาก็ได้ระบุนะคะว่ามาตรา แปดสิบเอ็ด จำเป็นจะต้องมีพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติอันนี้อาจจะเป็นปู่ก็ได้อะเป็นปู่อันนี้เป็นพ่อส่วนอีที่เหลือเนี่ยลูกโอเคป่ะ เราจะเห็นลำดับชั้นหรือศัพท์ของกฎหมายคือรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เนี่ย ฉบับที่ สิบหก มาตรา แปดสิบเอ็ด เนี่ยมันคือกฎหมายปู่เออส่วนพรบการศึกษาแห่งชาติเนี่ยมันเป็นกฎหมายพ่อ พ่อพ่อมีลูกหลายคนเออลูกคนที่หนึ่งนะคะมาตรา สิบเอ็ด ก็เกิดเป็นพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับปี สี่สิบห้า พอ มาตรา สามสิบเอ็ด เกิดเป็นพระราช บัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงจดไว้นิดนึงตรงนี้เป็นเรื่องขององค์กรองค์กรทางด้านกระทรวงบริหารในองค์กรอ่ะเขาเรียกการบริหารงานเชิงองค์กร ก็ปี สี่สิบหก แล้วพอมาตราที่ ห้าสิบสาม คือพระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาปี สี่สิบหก ก็ตามมาสภาครูเนี่ยเป็นพูดเป็นการพูดถึงเรื่องใบประกอบวิชาชีพหรือองค์กรทางพวก คณะกรรมการองค์กรวิชาชีพอะไรพวกนี้ส่วนมาตรา ห้าสิบสี่ พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาปี สี่สิบเจ็ด อันนี้จะพูดถึงวินัยแต่เป็นวินัยของพวกข้าราชการ โอเคไหม เห็นภาพนะทวนนะคะนี่คือปู่อันนี้คือพ่ออันนี้คือลูกโอเคป่ะ นี่คือลูกนะคะจะได้เห็นที่มาที่ไปของกฎหมาย